มีโยมผู้ชายอยู่คนหนึ่งตัวเล็กๆผิวคล้ำๆดำๆ หลังจากแสดงธรรมเสร็จ ก็นั่งคุยสนทนากันเล่นๆกัน เขาบอกผมขอ บอกอะไรกับท่านอาจารย์หน่อย ผมเป็นมือปืนมา20 ปี ผมคิดว่าผมต้องตกนรกแน่นอน แต่ผมได้มาฟัง Buddhawajana ผมมีทางออกแล้วครับ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ ที่นำคำศาสดามาบอกเปิดเผยให้ผมได้มีทางออก วันนี้ผมฟัง Buddhawajana อยู่ตลอด ผมเจริญอานาปานสติ มือปืน20 ปีกลับใจ นะ ไม่ใช่เป็น น้อยๆเป็นนานมาก20 ปีนี่ เขาฆ่าคนมาเยอะมาก นะเขารู้สึกว่าเขาคงไม่มีทางรอดเขาต้องตกนรกแน่นอน การที่เขาคิดแบบนี้สำคัญตนว่าเลวเห็นไหม เพราะเขาไม่รู้ธรรมะของพระศาสดาเห็นนะ วันนี้ เราก็ไม่ได้ฆ่าคนมาถึงขนาดนานเนิ่นนานต้อง20 ปีใช่ไหมคนในห้องนี้คงจะไม่ถึงขนาดนั้น นะ อาตมาว่า เราทุกคน แก้ตัวได้ พระศาสดาให้โอกาสกับคนทุกคน เพราะทุกคนล้วนเป็นผู้ที่กำลังหลงทางมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก พระศาสดาบอกเลยว่าสัตว์ต้องเมตตาสัตว์ด้วยกัน เราต้องเห็นใจกัน สัตว์ทุกหมู่เหล่า รักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย ไม่มีสัตว์ใดอยากตาย สัตว์ทั้งหลายจึงสะดุ้งกลัวต่อความตายเว้นอรหันต์ขีณาสพ หมดธรรมะเป็นเครื่องสะดุ้งแล้ว ธรรมเครื่องสะดุ้งไม่มีในความเป็นอรหันต์ สิ่งเหล่านี้เราทุกคนสร้าง ตัวเราเองได้ ด้วยอานาปานสติ นะ ดังนั้นฟังธรรมะของพระผู้มีพระภาคแล้วพิจารณาให้ดี โยนิโสมนสิการให้ดีธรรมวิจยะให้ดีใคร่ครวญให้ดีสอดส่องให้ดี จะเห็นว่า ไม่มีอะไรยากเกินไป อยู่ในวิสัยที่เราพึงทำได้ และอย่าดูถูกตนเองอย่าดูถูกตนเองว่าทำไม่ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้เลยว่าอันหนึ่งเราย่อมไม่ดูหมิ่นตนเองด้วย อย่าดูหมิ่นตนเอง การดูหมิ่นตนเองว่าเลวว่าไม่ดีว่าทำไม่ได้นั้น พระผู้มีพระภาคเรียก อันนี้ว่าอตินิปปาตะ แปลว่าสำคัญตนว่าเลว อย่าไปสำคัญตนว่าเลว และเวลาเรา ทำอะไรที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสสอนได้ไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์นั้น ก็อย่าเพิ่งไปตำหนิตนเองอีกเช่นกัน เช่นเราอาจจะยังเป็นผู้ที่ทุศีล หรือเราจะเป็นผู้มีศีลก็ตาม หรือเราเป็นผู้มีราคะกล้า หรือเราเป็นผู้มีความมักโกรธ หรือเรายังเป็นผู้ฟุ้งซ่านอยู่ บุคคลห้ากลุ่มนี้ ก็ยังมีโอกาสหลุดพ้นได้ พระผู้มีพระภาคให้ทำอะไร ให้เธอกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ฟังมากๆฟังบ่อยๆแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิทำความเข้าใจให้ได้ นะ แล้วทำวิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยให้ได้คือทำความสงบให้ได้ชั่วครั้งชั่วคราวให้ได้ แล้วพยายาม รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ นั่นคือแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิในธรรมะชั้นลึก จนกระทั่งเข้าใจลำดับการหลุดพ้นอย่างละเอียด แค่เข้าใจยังไม่ได้หลุดพ้น คุณธรรมอันนี้เหมือนเรารู้แผนที่แล้วเราเข้าใจแผนที่อย่างชัดเจนกระจ่างจนถึงปลายทางเลย คุณสมบัติแบบนี้แหละ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าคนคนนี้จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และตัวอย่างที่พระผู้มีพระภาคยกให้ก็คือ ไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต